รีวิวคลิกร้อยสิบนะครับ ตัวนี้ร้อยสิบไอหัวฉีดนะครับ ตัวนี้ปีห้าสามนะครับผม สภาพดีนะครับ ไม่ค่อยมีตำหนินะครับ ตำหนินะครับ มีประมาณนี้ ก็มีตรงนี้นะครับ ก็มีตรงนี้นิดหน่อยนะครับ นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ สวยเลยคันนี้ ครับ ระบบไฟติดครบเข็มไมล์ขึ้นครบทุกจุดนะครับผม นะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ ใสๆนะครับ นี่ครับ ขายให้เหมือนมาดูเองเลยนะครับ ครับล้อดิสเบรก สวยนะครับ สภาพดีมาก เรามาดูใต้เบาะกันนะครับ ใต้เบาะนะครับ สวยๆใสๆนะครับ ใต้เบาะก็สวยนะครับ เราจะมาสตาร์ทฟังเสียงนะครับ เครื่องดีนะครับเงียบๆจบๆเลยนะครับผม นะครับซ้ายขวาไม่มีดังนะครับ ท้ายไม่หอนนะครับไม่ดังไม่ควันไม่หอนนะครับผม ตัวนี้ เครื่องจบๆเลยนะครับ ครับผมสนใจก็สอบถามทักแชทมาได้นะครับ ตัวนี้ยางหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ดอกเต็มๆเลย ครับผมสนใจก็ทักแชทมาได้ครับขอบคุณครับผม